ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ทางเพจมณี channel และก็ทาง YouTube มณี channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดมินนะคะก็อ่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ หลายวันนะคะ ท่านผู้ชมคะดูแลน้องชายที่ไม่สบายนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะเดินอ่ามาที่บ้านนะคะ ส่วนมากแล้วแอดมินก็ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมนะคะ ขออภัยเด้อนะคะ เพราะว่าต้องดูแลน้องนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มาตามอ่าน้องแอนฟิลนะคะ ก่อนที่เออหลังจากหวยออกไปแล้วนะคะ เลขน้องให้เข้าเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม เลขพลังจิตของน้องแอนฟิลนะคะ วันนี้ก็อ่าคุณตานะคะมาที่บ้านของแอดมินเนาะแอดมินมณีนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอ่าคุณตาของน้องแอนฟิลกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่าน้องแอนฟิลไม่มาบ่ค่ะวันนี้
ทำครับ ไม่มาไปไปขายของกับแม่เขาขายพวกปลาหมึกที่ตลาดในครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อไปขายของ
ที่ขนาดมอน ครับ
ก็เลยไม่ได้มาเนาะ
ครับมาประมาณสองทุ่มแม่เขาเอามาส่งตรงสองทุ่ม
โอ้มาประมาณสองทุ่มเนาะ
ครับ
แอดมินก็รอไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่าต้องไปที่โรงพยาบาล เลขน้องพลังจิตน้องลุง
ก็เข้าเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โห ไม่เยอะนะลุงเนาะ
ไม่เยอะ
สองตัวแข็งๆนะคะสามหก
กับศูนย์
ก็กลับไป
ครับ
หกสามอันนี้คือเลขพลังจิตนะ
ครับเลขทางเจ็ดสามหกหกสาม
แล้ว ที่น้องลงมาเนี่ย คือจากนอนแล้วบอกว่าตาเลขพลังจิตสามหกเนาะ
ครับ
แล้วลงมาเขียนให้ยายเขาศูนย์หก
ศูนย์หก
ปาด
แค่ให้แค่สองประตู
สี่สองประตูเองเนาะ
ครับสีเลข
จากสี่ตัว
ครับ
ว้าน้องคือตอนนี้ น้องแอนฟิลห้าขวบนะคะท่านผู้ชมเนาะแม่นมากๆ แม่นจริง
ให้
ๆ เข้าทุกงวดนะคะ
ทุกงวดทุกงวดแต่เราไม่ได้จับคู่ไม่ได้บางครั้งนะบาง
บางคนจับคู่ไม่ได้แต่ลุง
ครับ
ลุงจับทุกตัวไหมคะ
ลุงงวดที่ผ่านๆก็จับได้ จับได้ เคยถูกสามตัวตรงก็
อืม
จับจับคู่เอา
งวดนี้ก็จับได้ทุกตัวเหมือนกัน
ครับ
อืม
จับได้ครับ
จับได้ทุกตัว
สามหกหกสาม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์แค่นี้แหละ เลขพลังจิตของของเขา
อืม แล้วก็ไอ้สี่ตัวนี้เขาเราก็มาจับคู่เอาเนาะ
ครับ
จับทุกตัวเนาะ
ทุกตัว
สามตัวแล้วก็สองตัว
ครับ มันก็ไม่เยอะมันน้อยมากงวดนี้เขาให้น้อยมากเนาะ
จ้ะ จ้ะให้น้อยจับง่าย
ครับ
มาเต็มๆนะคะสองตัว
ครับ
หกสามสามหกอันนี้คือเลขพลังจิต น้องพูดได้ยังไงว่าเลขพลังจิตลุง
ลุงก็ไม่ทราบอะตอนที่พวกเราไปวัดหลวงปู่สวงทำบุญนะเนาะ
ค่ะ
ตอนกลับมา แกก็รู้สึก
คือแปลกๆเนาะ
พูด เออพูดแปลกๆว่ามีเลขทางจิตมายังไงตาก็งงอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
พูด เอ๊ตั้งแต่เราพาไปทำบุญวัดหลวงปู่สวงนี่กลับมา พูดเลขทางจิตเลยสองครั้งเลยนะ
ค่ะ
ทางจิต
เดี๋ยวทีนี้เราก็ต้องพาไปอีกเนาะลุงเนาะ
ครับ
ไปทำบุญเสริมบารมี
ครับครับ
นะคะ ที่น้องแอนฟิลห้าขวบ น้องมีเซนส์
ครับ
นะคะ ให้เข้าทุกงวด
ครับ
นะคะ งวดเมื่อกี้ก็หกสามสามหกเต็มๆน้องจะได้มีบารมีจะได้อ่าสุขภาพแข็งแรงเนาะลุงเนาะ
ครับครับ
ค่ะอ่าให้แนวทางกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่รับชมก็ถือว่าเป็นบุญ
ครับ
นะคะ อ่านำเสนอก็คือคุณลุงนี่แหละค่ะ ที่ติดตามน้องตลอดนะคะแล้วก็ช่องมณี
ครับ
channel นะคะ ลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ทางแฟนเพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel
ครับ
นะคะ เพจมณี channel นะคะปลอมเยอะนะคะ ท่านผู้ชม เพจจริง ๆ ก็คือเพจมณี channel ชื่อมณี channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเป็นชื่อมณี channel เป็นภาษาไทยนะคะ ทางแฟนเพจนะคะ ทาง YouTube ก็มณี channel เหมือนกันนะคะ แล้วก็น้องนี่นะคะ ให้ถูกมาสิบกว่างวดแล้วเนาะลุง
ครับ
สิบกว่างวดแล้วนะคะ กับน้องแอนฟิลรอดูรอติดตามนะคะ น้องเขียนให้เมื่อไหร่เนาะค่ะลุงเนาะ
ครับ
ก็แอดมินก็จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่รับชมและที่รอคอยนะคะ เลขของน้องแอนฟิลเลขพลังจิตนะคะ งวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆนะคะ
เราก็ดูงวดต่อไปอีกงวดวันที่สิบหก
ค่ะ
พฤศจิกาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพราะว่าหลานคนนี้เขาชอบไปกับลุงที่สวนอ่ะ
ค่ะ ปกติก่อนก่อนนู้นนะเขาเขียนให้หวยใกล้จะออกก็แม่นเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่พักหลังๆมาเนี่ย น้องเขียนให้ต่องวดหวยออกได้ประมาณสองสามวัน
ครับ
ก็บอกแล้วเนาะ
ครับ
คือแม่นจริง ๆ นะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ที่ลุงบอกว่า อ่าหลานให้พาไปอาบน้ำพออาบเสร็จแล้ว
มานอนเอาเลขทางจิต
มานอนเอาเลขพลังจิตแล้วลุง
มันก็ได้จริงๆสิบห้านาทีอ่ะ
ลุงบอกว่าสิบห้ามันก็เข้าอีกนะ
ครับเข้าหนึ่งห้า
ค่ะ เข้าหนึ่งห้าอีก
ครับ
แล้วก็เลขน้องแอดมินพูดเสมอว่า
ลุงก็ตัดได้หมดนะหนึ่งห้าก็ตัดเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะแล้วอ่างวดงวดต่องวดหลังอ่ะ
หนึ่งห้ากับหกสามสามหก
ที่น้องเขียนให้หกศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
ครับ
แอดมินบอกว่าให้ตามด้วยมันจะออกตามหลังออกจริงๆ
ครับ
ห้าหนึ่ง
ครับ
นะคะ นี่เลขเลขของน้องแอนฟิลให้ท่านผู้ชมนะคะ
อ่า
จับแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะว่าเลขน้องส่วนมากก็จะออกตามหลังด้วยนะคะ
เด็กคนนี้มีเซนส์เนี่ยไม่รู้เขามีอะไรมาสัมผัสกับตัวของเขานะเพราะว่าอาบน้ำเสร็จมานอนปกติเขาจะนอนสองชั่วโมงอันนี้มันนอนสิบห้านาทีอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ลุกมาบอกตาว่าตาเลขพลังจิตหนูได้แล้วสามหก
อืม
เขาพูดอย่างนี้ตาก็เลยเอ๊ะไอ้เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนั่งเก้าอี้ใกล้ๆกันนะก็ว่าเอ๊ะเอ็งนอนไม่หลับทำไมได้เลขสามหกมายังไงวะ
อืม
เพื่อนมันงงเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้านอนหลับได้ฝันเออค่อยๆเชื่อแต่นี่มันนอนสิบห้านาทีมันลุกมาแล้วก็ได้เด็กแล้วตาสามหก
นั่นนั่นแหละคือเขาไปอยู่ประมาณสิบห้านาทีมันก็ได้พลังจิตเนาะ
เออ ลุงลุงก็แปลก อืมลุงแปลก
ตามที่เซนส์ของเขาจะพาพูดไป
ครับ
เนาะ
ครับ
น้องห้าขวบเองก็ยังยังยังเงืดอยู่นะคะ ท่านผู้ชมเงืดแห้งเงืดหลาย เพราะว่าคำที่น้องเว้าว่าเลขพลังจิตเนี่ยแหละค่ะแอดก็ยังงงคือกันเนาะ
งง
คือพาไปทำบุญปุ๊บจะพูดแปลกๆรอดูงวดนี้เขาจะพูดอะไรเนาะลุง
ครับครับเราดูต่อไปเราไม่ต้องบอกให้เขาเขียนเดี๋ยวเขาก็พูดเองเลย
เนาะ ใช่ใช่
ถ้าเขาเขียนเขาเขียนเองเลยครับ
ค่ะ เราไม่ต้องบอกว่า ให้เขาเขียนให้
ครับ
หรือว่าให้เขาเขียนให้กี่ตัวกี่ตัวไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอก
ค่ะ เขาเขียนให้เยอะก็ตามเยอะ เขียนให้น้อยก็ตามน้อยนะคะ
ครับ ครับ
ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องมณี channel ทางเพจทาง YouTube ก็ให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์ดูว่าน้องมีเซนส์จะมีอะไรแปลกๆ จับให้ได้ทุกตัวรวย แอดมินบอกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่างวดเมื่อกี้ก็ดีหน่อยสี่ตัวเอง
ครับ
เลขพลังจิตเนี่ยไม่ต้องเยอะ
ใช่
สองตัวเอง
สองตัว
ถ้าใครซื้อไม่ถูกก็ไม่รู้จะจะว่ายังไง
ไม่รู้จะไปยังไง แล้วแต่เนาะ
จ้าดวงเนาะคะลุง
บางคนเขาถามลุงอ่ะญาติพี่น้องเราอ่ะ
จ้า
เลขแอนฟิลเลขอะไรเลขพลังจิตเขาลุงก็เขียนให้เขาสามหกหกสามกลับสองประตูอ่ะ
อืม
เขาลืมซื้ออีกเขาว่าโอ้ยเสียดายมากเขาว่า
อืม ลืมซื้อ
ลืมซื้อนี่ญาติพี่น้องเราอ่ะ
อืม
ว่าเสียดายมากถ้าถ้าเราทุ่มไอ้สามหกหกสามเนี่ยพอใช้นี้ได้บ้างก็ว่าโอ้ยเสียดายมากเขาว่าเขาบอกมาบนวันนี้แหละที่สวนอ่ะ
จ้ะ อืม
ลืมซื้อก็เอาเขียนลุงเขียนให้แล้วก็เอาไปความไว้นะไว้ละก็เลยลืมงานเขาเยอะเขาไปกรีดยางกรีดอะไรก็เลยหวยออกไม่รู้เรื่องก็
อืมลืมเลยลืม เลยลืม อืม
ลืมซื้อ
พอออกมาแล้วไปดู
โอ้ยเต็มเต็มเลยว่าเข้าเต็มเต็ม
ลืมซื้อเลยนะคะโอ้โฮ เข้าเต็มๆเลขน้องแอนฟิลนะคะ น้องมีเซนส์นะคะ
เออ
เซนส์
ไอช่วงที่เขาเขามาวัดเออที่นู่นอีกเขาก็ไปดูก็เหมือนเลขเขาอีกเขาว่านี่เลขสามหกตอนที่เราดูเนาะมันก็เข้าของเขาอ่ะ
จ้ะ ค่ะ
เขาบอกสองครั้งได้ยินหมดเลยทั้งพี่พันธ์ทั้งน้องอันเนาะ
จ้ะ
เห็นหมดเลยเห็นหมด
อืม ค่ะรอรับชมรอต่อไปเด้อนะคะ
เออวัดไม้ป่านั่นแหละ
ท่านผู้ชมนะคะ น้องให้ถูกมาสิบกว่างวดแล้วนะคะแอนฟิลนะคะน้องมีเซนส์นะคะ
ตัวเล็ก
ช่วงนี้คือน้องมาแรงมากนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเซนส์ของน้องแอนฟิลน้องมีเซนส์นะคะ เซนส์แรง
ๆครับ
และก็มาแรงนะคะ แนวทางของน้องอ่าแอดมินก็ขอบคุณน้องเหมือนกันเนาะ
ครับ
หลานของคุณลุงนะคะ
ครับ
คุณตานี่แหละ ที่ได้ให้แนวทางกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่รับชมเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นบุญนะคะ ท่านผู้ชมเด็กตัวเล็กๆห้าขวบนะคะ
ใช่ ครับ
ยังพูดเป็นตัวเลขหรือว่าพูดว่าเลขพลังจิตหรือเลขอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ตามที่เส้นน้องพูดเนาะ
ครับ
ถือว่ามีบุญนะคะ น้องแบ่งปันนะคะ ตัวเลขให้แล้วก็คุณลุงก็แบ่งปันนะคะ ให้กับทางช่องหลายๆช่องเหมือนกันเนาะ
ครับ
ถ้ามาถ่ายก็จะให้ถ่ายเหมือนกันเนาะลุง
ลุงก็รอดได้อยู่ได้ก็เพราะร้านคนนี้แหละ
ใช่
ถูกซื้อถูกเหมือนกันตรงนี้ครับอยู่ได้
ค่ะ ที่ อยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือน้อง
ครับ เออหลาน
หลานเนาะ
ครับ
หลานให้โชค
สามตัวก็มีแล้วแต่แกจะให้นะเนาะ
ค่ะ
แค่เราก็มาจับคู่เอา
จ้ะ
ครับ
แต่แต่ลุงก็คือไม่มีงบซื้อเยอะ
ครับไม่มีเราเราหาเช้ากินค่ำอย่างนี้นะรับรายวันเราก็ใช้จ่ายเยอะเราก็ไม่มีเงินที่จะซื้อ
นะคะท่านผู้ชม ค่ะ บางท่านบอกว่า บางท่านบอกว่าถูกทุกงวดรวยแล้วคือไม่รวยนะคะ
ได้เยอะ
ก็คือเราถูกห้าบาทสิบบาทเนาะ
ไม่รวยหรอก ครับ
ค่ะแล้ว
เราไม่ใช่คนมีตังค์มีเอ่อเศรษฐกิจเนาะ
จ้ะก็รับจ้างเหมือนกันเนาะลุงเนาะ
สวนยางเป็นร้อยไร่ร้อยไร่สองร้อยไร่
ลุงก็รับจ้างเขาเหมือนกันเนาะ
หรือถ้าลุงมีเงินเยอะมีเงินเดือนเป็นหมื่นอ่ะลุงทุ่มอ่ะป่านนี้ได้เยอะแล้ว
เนาะ ค่ะ
ซื้อสามสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เราตามมีตามเกิดเนาะ
จ้ะเล่นพอประมาณนี่แหละค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ถูกมาก็จะมาโทษอีกเนาะ
ครับ
อย่างลุงลุงก็เล่นพอประมาณที่ลุงมีแหละ
นั่นนั่นแหละ
นะคะ แอดมินก็เหมือนกันนะไม่ได้ซื้อหรอกหนูไม่ได้ซื้อเพราะว่าเฝ้าคนป่วยเฝ้าน้องชาย นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ วุ่นวุ่นกันอยู่นะคะ ท่านผู้ชม อ่าเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ แล้วก็ ออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู ก็ไปอยู่ห้องธรรมดา อ่ะตอนนี้วันนี้นะคะ ก็ ทางโรงพยาบาลก็โทรตามนะคะ ว่าน้องอ่ะเป็นอีก ต้องใส่ท่อใส่อะไรอีกนะคะท่านผู้ชม
อยากโอ้ยอยากนอนอยาก
เหนื่อยนะคะแอดมินก็เข้า
เราก็ยากจนอีก
ออกกับโรงพยาบาลแล้วก็ต้องวิ่งทำงานด้วยนะคะเห็นใจแอดมินด้วยเด้อนะคะ
ตัง
ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมวันสองวันนี้แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับทางช่องเอสด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวรอตามน้องเขียนให้งวดสิบหกนะลุงเนาะ
ครับสิบหกพฤศจิกายนนี่แหละ
ค่ะ
งวดต่อไป
เขียนให้อ่าตอนไหนเดี๋ยวแอดมินจะรีบลงให้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆนะคะ จากน้องแอนฟิลนะคะ น้องมีเซนส์ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า